สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้จะมาอยู่ใน map TV เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่มาเล่นกับคุณต่อนะ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นภาพิภพซอมบี้กันนะ จุดมุ่งหมายของเราคือรอตอนกลางคืนนะ ใช่ไหมนะต้องรอตอนกลางคืนแล้วผมก็จะไปฆ่าซอมบี้แล้วจากนั้นอ่ะภารกิจที่ผมจะทำก็คือ จะเอา pickaxe เนี่ยไปทุบ กรงกำเนิดของมันนะแต่ ผมจะทุบตอนกลางคืนเพื่อจะได้มันๆไง ซอมบี้มันจะได้เกิดตอนนี้ผมจะไปฆ่าพวกซอมบี้ ที่มันหลงเหลืออยู่ นี่ไงนี่แน่นี่แน่ซอมบี้ทะเลทรายอุ้ยตีโดนตีเข้าไปละโอเค ผมจะไปจัดการหมด ผมก็เสียวๆเหมือนกันนะ เฮ้ยมอสเกียว ห้าเลยมอสเกียว จะตัดไปตอนกลางคืนดีไหมเนี่ย ผมขอตัดไปตอนกลางคืนแล้วกันนะ โอเคฮะเก่าเอ้ยไม่ใช่ กลับมาอีกครั้งนึงนะฮะผมจะใช้ไอ pickaxe สีเขียวเพื่อปรับให้เป็นตอนกลางคืนนะแต่ผมจะไม่ใช้อะไรอย่างอื่นนะครับ เพื่อแค่ปรับเป็นตอนกลางคืนเฉยๆนะครับ ใครจะหมดเลยแหละแต่เฟียงมาที่ต้นอุ้ยมันตีกูแล้วมันตีกูแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยตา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 ย ไอ้พวกโกเลมไปไหนกันหมด ทุบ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 รีบทุบดิเฮ้ย เริ่มหนุกแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้คนทุบดีไหม ทุบเลยเนาะ เฮ้ยแหลกแหลก มีการแหลกนิดหน่อยฮะ ให้แหลกหรอกระดุก ทีนึง สุดสนุกมาแล้วเด้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย ชิบหายแล้วผมจะตายไหมเนี่ยเอาชิบหายแล้วเอากำ ชิบหายแล้วเยอะชิบหายเลย เยอะเกินไปเปล่าน้องน้องน้อง ไม่ทราบว่าเยอะเกินไปไหมเยอะเกินไปไหมเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ตาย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  ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหใจเย็นเย็นอ้า โหดมากครับท่านผู้ชม โอ้ย โหดเกินไปแล้ว โคตรโหดเลยอะผมแหลกเลย ถึงขั้นแหลกเลยอะ โหโหดมาก ตรงนี้
I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby.
ปรับ ไม่แหลกเลยครับทำไมผมแหลกอย่างนี้เนี่ย
All I wanna do is take you downtown,
ตรงไหนที่แบบเราทุบกล่องกำเนิดแล้วผมจะยึดผมจะทำการยึดนะ ยึดที่คือแบบไม่ให้ซอมบี้มันมาตรงนี้ได้ก็คือสร้างโกเลมนะครับ ผมต้องมาไล่ตีทีละตัวเนี่ย
All I wanna do is take you downtown.
วางบล็อกเว้ย แหลกที่หมายเลย โอ้ย แล้วมันจะยึดได้ปะเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้โหก่อทองโอ้ นี่มันดงซอมบี้วะเนี่ย ใครจะไปสู้ไหววะถ้าแบบเนี้ย อุ้ยเฉียดแล้ว อุ้ยแหลกอะ แหลกนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยแมงมุมผมกลัวแมงมุมเนี่ยอุ้ยแมงมุมมันตีได้เนี่ย ไหนอะ เออ หยุดได้สักที บ้าเอ้ย เล่มฆ่าแล้ว ทำการเอา pickaxe ตีก่อน pickaxe pickaxe ทุบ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  เออ รุ่งแล้ว แต่ข้างบนเนี่ยเราต้องเอาบล็อกต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อุ้ยเนี่ย ไอ้ตรงนี้ผมจะสู้ไหวปะเนี่ย ไอ้ผมไม่น่าสู้ไหวอ่ะ
I'm wasted. All I wanna do
เฮ้ยกูเอ้ย ล่อได้นี่หว่า <laughs> บล็อกมันก็มีประโยชน์นะเฟ้ย คือมันสามารถตอบบล็อกไปได้ นะฮะแต่ผมจะไม่ออกแบบเด็ดขาดเลย อุ้ยชิบหายแล้วโอ้โหขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วโหชิบหายเลย อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้โห โหดมากครับท่านผู้ชม รีบวิ่งเลย ตายเพราะซอมบี้ทะเลทราย ตายแล้วเว้ยไม่สนเว้ย ชิบหายแล้ว รีบขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่รีบขึ้นนี่โอ้โห มีสิทธิ์ตายสูงครับ อึ๊บเจ๊ อยู่นั่น เห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วครับ ตกไปซะ ตกไป ตกลงไป อึ๊บไป อุ้ย รีบสร้างโกเลมเลย อุ้ยตกใจเฮ้ยโกเลมมายังไงอู้โกเลมโหดมากมายังไงอะ โคตรโหดเลย จึ๊บ เดี๋ยว ชิบหายเลย ภารกิจผมจะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องดูกันครับ นะครับ นะครับผมจำได้ว่ามันมีอีกที่หนึ่งนั่นไงนี่ไงนี่ไงที่นี้แหละ เฮ้ยชิบหายฆ่าแม่ง ฆ่าเลยฆ่าเลยอุ้ย ชิบหายแล้วติดพิษแล้ว ลุงจะโหดด้วยฮะอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหลกอยู่ด้วยแหลกอยู่ด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะตายแล้วจะตายตายแล้วจะตายแล้วแอะ โอ้ my god ทำไมมันแหลกงี้เนี่ย โหแหลกเองเลยอะ โคตรแหลกเลย ไปฐานแรกดีกว่า ไปฐานแรกก่อนดีกว่าครับ โอเค วิ่ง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  วิ่งเว้ย เอ๊ะโกเลมไปไหนเนี่ย เอากามมันวิ่งไปนู่นเหรอโกเลมอ่ะ เอ๊ะนี่เกียว อุ้ยอุ้ยตกใจมายังไงวะโอ้โห เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย เห็นผ่านหน้าไปแวบๆฉะนั้นผมต้อง โอ้ยด่วนเลย อุ้ยไอ้โกเลมรีบทำ ปะตามข้ามาโกเลมแกรู้เหรอ โกเลมมันรู้เหรอครับว่ามีซอมบี้ อยู่นั่น เอ๊ะ อุ้ย โกเลมเดี๋ยวค่ะ ทุบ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 ขุดออกขุดออกก่อน ขุดขุดขุดทุบทุบขุดขุด ขุดขุดขุด แล้วก่อนที่เวลาผมจะหมดด้วย โอ้ เจอวี่แววของมันแล้ว โกเลมจัดการ นั่นแหละครับ เราใกล้จะยึดฐานได้แล้ว นะครับ เพราะมันเหลือแค่ฐานเดียวเท่านั้น ซอมบี้มันเห็นผมละ โอ้ยชิบหายเอ้ย โกเลมไปไหนวะ มึงไปไหนโกเลม มึง โกเลม โอ้ยแหลกแหลกแหลก มันแหลกขอฝนด้วย ขอปิดฝน ก่อนนะครับ ปิดฝนก่อนฮะ เฮ้ยปิดเนี่ย เอาที่เวลามันจะหมด อุ้ย โกเลม นี่เราต้องรีบแล้วฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยก่อนที่จะเช้าเว้ย ถ้าก่อนเช้าคือภารกิจล้มเหลวฮะ โห โหดเกินไปแล้ว อุ้ย โกเลมมาช่วยหน่อยโกเลมโกเลมฆ่ามันฆ่ามันโกเลมไอ้โกเลมไอ้โกเลม วิ่ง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  ว้าว ว้าวว้าวว้าว อุ้ยเฉียดนิดเดียว ดีนะพระอาทิตย์ขึ้นเพิ่งขึ้นเนี่ยว้าว ไม่มีที่ไหนแล้วไม่มีที่อื่นอีกแล้ว เนี่ย มาดูแบบครีเอทีฟกันว่า ที่ไหนที่มีอีกไหมไม่มีแล้วครับ นะครับ ไม่มีแล้วครับ โว้ โคตรโหดเลย แบบนี้ทรมานกูชิบหายเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับใครชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด subscribe กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอกล่าวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ